สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Angela Sonny Chanel อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาบอก ห้า ไอเทมนะคะที่เราคัดมาแล้วนะคะ จากแบรนด์นี้เลย Cute Press นะคะที่มีของดีราคาน่ารักเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ของที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เป็นของที่ no sponsor นะคะ เป็นของที่ดีนะคะ ใช้แล้วเราอยากบอกต่อเนาะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกครั้งนะคะว่าคลิปนี้ no sponsor นะจ๊ะ ของที่ใช้เนี่ยเสียเงินซื้อมาเองนะ ดีจึงมาบอกต่อนะจ๊ะทุกคนไปะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเราขยับกันเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะต้องใช้นี่เลยนะคะ Cute Press นะคะ Brightening นะคะ Mineral Facial Mist นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะฉีดได้ตั้งแต่ก่อนแต่งหน้าแล้วก็หลังแต่งหน้าเสร็จนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวเราดูชุ่มชื้น แล้วก็ fix เครื่องสำอางได้ด้วยนะคะ ก็วันนี้เราจะใช้ตัวนี้เป็นขั้นตอนแรกเลยเนาะอ่ะแบบนี้เลยเขย่า ต่อไปนะคะจะเป็นไอเทมตัวแรกที่เราชอบมากเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย Cute Press นะคะ ยู วี Expert นะคะ Protection นะคะ จะเป็น All Day Brightening นะคะ จะเป็นตัว เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สองบวกนะคะ โดยตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการ tone up ผิวขึ้นมาให้สวยหนึ่งระดับนะคะ ก็จะดูหน้าผ่องมากขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะเนื้อของเขาก็จะมีลักษณะที่เป็นสีชมพูแบบนี้เนาะเป็นเนื้อครีมครีมหน่อยๆนะคะ เสร็จแล้วก็เวลาทาไปนะคะ เห็นไหมว่าเขาจะช่วยปรับสภาพผิวของเราเนี่ยให้สว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่ได้แบบสว่างมากจนเกินไปเนาะหน้าก็ยังจะดูแบบเห็นไหมว่ามีความสว่างกระจ่างใสยังเนียนอยู่นะคะอ่ะเทียบสองข้างเห็นไหมว่าข้างนี้จะดูสว่างกว่าเนาะที่เราทาไป นี่นะคะ เวลาใช้เราก็จะใช้นี่เลยสองข้อนิ้วนะคะ ก็จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยได้รับการปกป้องจากแสงแดดเนาะได้อย่างเต็มที่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นการที่เราทากันแดดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหน้าของเราเนี่ยทั้งหน้าเนาะดูสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการ tone up ผิวขึ้นมานิดนึงเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อตัวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะก็จะทาเป็นตัวของ primer นะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้เลย Cute Press Ivory Snow นะคะ Oil Control นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ตัวของเครื่องสำอางนะคะ ติดผิวเราดีมากยิ่งขึ้น มี Snowflake นะคะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความเล่นแสงนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราดูเนี่ยดู glow เบาๆ ไม่แบนจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทากันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ของ Primer นะคะ Cute Press Ivory Snow Oil Control นะคะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นครีมครีมน้ำน้ำหน่อยนะคะ ไม่ได้เป็นครีมมากจนเกินไปนะคะ เวลาทานะคะลงไปเนาะก็จะมีความบางเบานะคะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูสวยนะคะเครื่องสำอางติดทนมี Snow Reflect ทำให้หน้าดูเงาเงาขึ้นนิดนึงนะคะ ดู glow สุขภาพดี อันนี้เห็นไหมมีความเล่นแสงใดๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาทาหน้าเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าที่เราทา primer เสร็จแล้วเนาะก็จะเห็นได้ว่ามีการเล่นแสงเล่นเงานะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูรองพื้นเลยดีกว่าค่ะ ตัวที่ชอบอีกตัวหนึ่งนะคะ ในตัวที่สองเนาะนี่ก็คือตัวของรองพื้นนะคะ Cute Press Ivory Snow นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสติดทนนานในการเล่นน้ำสงกรานต์นี้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อผลิตภัณฑ์กันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ของตัวรองพื้นนะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นน้ำนะคะแบบนี้ แล้วก็เวลาใช้ก็ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้า หรืออาจจะใช้เป็นตัวฟองน้ำแทบๆเอาก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นสีของเขาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เราเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าก็จะเล่นแสงเล่นเงาแล้วก็กลืนไปกับผิวเนาะ ซึ่งตัวรองพื้น Ivory Snow Ultra Light Foundation ตัวนี้นะคะ มีผสมสารกันแดดมาด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกนะคะ ก็จะช่วยปกป้องเราจากแสงแดด แล้วก็ทำให้หน้าเราเนี่ย เวลาไปเล่นน้ำเนี่ย ก็ไม่โดนแสงแดดทำลายเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาใช้กันบนหน้าเลยดีกว่าค่ะ ในข้างขวาเราใช้มือไปแล้วใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวข้างซ้ายนะคะ เราจะใช้ gadget ของเขานะคะ ที่เป็น gadget beauty เนาะนั่นก็คือตัวนี้เลยฟองน้ำนะคะ ที่เป็นของ Cute Press นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่ตัว makeup อย่างเดียวนะคะ gadget ของเขาก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะใช้ข้างนี้ลงรองพื้นนะคะ ในส่วนของข้างซ้ายเนาะ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น finish ของตัวรองพื้นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าฝั่งที่เราใช้มือลงรองพื้นนะคะ ก็จะมีการปกปิดขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะช่วยทำให้หน้าเราดูเนี่ยปกปิดในระดับ medium นะ แต่ยังไม่ถึง full coverage เนาะ ก็จะดูหน้าดูแบบ bright ๆใสๆนะคะ แต่ก็มีการปกปิดอยู่ แต่ว่าถ้าข้างนี้นะคะ ก็จะใช้ตัวของฟองน้ำเนาะ จะเห็นได้ว่า finish เนี่ยจะดูเบาบางสวย แล้วก็แนบไปกับผิวมากเลยเนาะ ก็ใครชอบ finish แบบไหนก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งตัว finish ของตัวรองพื้นเนี่ยก็มีความเงาเล่นแสงเนาะ หน้าไม่แบน แล้วก็มีความ glow ขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ช่วยควบคุมความมันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูการลงแก้มกันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของแก้มและตานะคะ ก็จะเป็นในลำดับที่สามเนาะ ก็ตัวนี้เลยค่ะ ก็จะเป็น Eye and Cheek นะคะ Cute Press Palette นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสี่สีเนาะในหนึ่งตลับนะคะ ก็จะมีสี่สีนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแก้มมาให้หนึ่งอันนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้เลยนี่นะคะเป็นแก้มสีแก้มของเราวันนี้สีที่จะใช้จะเป็น Cutie Coral เนาะก็วิธีการลงนะคะเราก็จะลงไปกับตัวของครีมก่อนนะคะเพื่อให้มีการติดทนมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นสีที่เราสวอตออกมาเนาะตัวนี้ก็จะเป็นสีแก้มนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีตาทั้งหมดสี่สีนะคะที่มีใน palette นั้นเนาะ palette นี้ก็จะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะก็ได้ทั้งตาได้ทั้งแก้มเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแต่งกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย นี่นะคะก็จะเป็น finish ของตัวแก้มนะคะที่เราทาลงไปพร้อมกับตัวรองพื้นเนาะก็จะเห็นได้ว่ามีความเงาเล่นแสงนะคะแล้วก็มีความสีแบบชมพูพีชๆส้มๆน่ารักน่ารักนะคะก็อันนี้เรายังไม่ได้ลงแป้งทับเนาะเดี๋ยวต่อไปเราจะลงแป้งทับกันนะคะเพื่อให้มีการติดทนนานมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยตัวข้างในตรงนี้สามารถลงได้สีที่มีความแน่นแล้วก็มีความแบบเข้มขึ้นมาได้หนึ่งระดับเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวแป้งกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเป็นตัวที่สี่กันนะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยแป้ง Cute Press นะคะ Ivory Snow นะคะตัวนี้เนี่ยมีสารกันแดดด้วยนะคะ เอส พี เอฟ สามสิบนะคะ พี เอ ทั้งหมดสองบวกด้วยกันนะคะก็จะช่วยในการทำให้หน้าเราดูสว่างกระจ่างใสแล้วก็ช่วยในการควบคุมความมันด้วยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูเนื้อแป้งแล้วก็สีแป้งกันเลยดีกว่าค่ะนี่นะคะก็จะเป็นตัวของเนื้อแป้งแล้วก็สีแป้งของตัว Ivory Snow นะคะในสี เอ็น หนึ่ง เนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีที่เหมาะกับผิวของซันนี่มากนะคะก็เดี๋ยวดูว่าเวลาเกลี่ยจะเป็นยังไงเนาะ เห็นไหมว่าเวลาเกลี่ยเข้าไปนะคะตัวของแป้งเนี่ยก็จะกลืนไปกับผิวของซันนี่เลยนะคะแล้วก็แป้งไม่ได้ดูแบนเนาะมีความเล่นแสงอยู่นะคะเพราะว่าเขามี snowflake นะคะที่ช่วยทำให้หน้าของเรายังดูมีความ glow สวยอยู่แล้วก็ช่วยควบคุมความมันเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการลงแป้งกันเลยดีกว่าค่ะแล้วก็ดู finish เนาะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น finish ของแป้งตัวนี้นะคะจะเห็นได้ว่าหน้ายังเล่นแสงเล่นเงาอยู่เนาะยังมีความ glow ยังมีแบบความสวยงามอยู่นะคะก็อย่างที่เห็นเนาะว่าถึงหน้าเราจะดู matte ลงนิดนึงนะคะแต่ว่าเขาก็จะช่วยควบคุมความมันแล้วก็ทำให้หน้าเรายังดู glow สวยเล่นแสงอยู่เนาะเห็นไหมว่าลงไปเนี่ยแก้มเราก็จะดูละมุนมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปแต่งตากันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะในส่วนของตานะคะ เดี๋ยวเราขยับเข้ามาใกล้กันอีกนิดนึงนะคะ ก็จะใช้ตัวเดิมเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว Eye and Cheek Palette ของ Cute Press นะคะ สีที่เราจะใช้ก็จะเป็นสี Cutie Coral เหมือนเดิมเนาะอ่ะก็จะเป็นสีแบบนี้เลยเหมือนตามที่เราสวอตลงไปให้ดูนะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวของสีขาวนะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาก่อนเลยนะคะ ก็คือสีนี้ นะคะ มี fall out นิดนึงนะคะ ก็ขอกันหน่อยเนาะเดี๋ยวระวังเขาร่วงลงนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสีตาที่เราแต่งในวันนี้เนาะก็จะออกเป็นสีชมพูพีชพีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ มีความแบบตุ่นๆแล้วมีความแบบ summer summer coral นิดนึงเนาะก็จะเห็นได้ว่ามีความแบบสว่างขึ้นมานะคะ หน้าก็จะดูแบบพร็อพขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูของอย่างอื่นกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ gadget ต่อไปที่เราจะแนะนำนะคะก็ตัวนี้เลยตัวดัดขนตานะคะของ Cute Press นะคะ ก็จะมีลักษณะที่น่ารักสีชมพูสีจำใจนะจ๊ะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในราคาที่ หกสิบเก้า บาทเนาะถ้าจำไม่ผิดก็ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ขนตาเรางอนแล้วก็ดูเด้งมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปใช้กันเลยดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปปัดขนตากันนะคะ ไปดูกันเลย อ่ะนี่นะคะทุกคนก็จะเห็นได้ว่าขนตาเรางอนขึ้นเนาะแล้วก็มีความแบบ มันตั้งขึ้นเนาะก็ถ้าใครอยากให้งอนกว่านี้นะคะ สามารถดัดเพิ่มได้เนาะหลังจากที่เราปัดมาสคาร่าเสร็จนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็ซันนี่จะไปเขียนคิ้วนะคะ ไป contour แล้วก็ไปกรีดอายไลเนอร์นิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวมาดู finish look ในตอนท้ายก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะก่อนที่จะ finish ก็จะมีการปัดแก้มนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำอย่างอื่นให้เสร็จก่อนเลยเดี๋ยวกลับมาดูกันเนาะ นี่นะคะแล้วก็ไปเขียนคิ้วแล้วก็ไปกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ไปสร้างโครงหน้านะคะ ด้วย contour กับไฮไลท์เพิ่มเติมมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีความแบบบรอนขึ้นแล้วก็มีความอุ่นขึ้นเนาะแล้วก็มีโครงหน้ามาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการปัดแก้มเพิ่มนะคะมาปัดแก้มเพิ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ปัดแก้มเพิ่มก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะก็จะจุ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ ปัดเพิ่มเข้าไปเลยนะคะ ให้มีความแบบแน่นเนืองมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ทำให้หน้าเราดูมีความแบบแบ๊วๆใสๆนะคะ มีสีสันเพิ่มมากขึ้น เวลาชั้นแรกหลุดไปชั้นต่อไปจะได้แบบยังมีสีรองอยู่เนาะที่เราทำไปนะคะ แก้มก็จะดูแบบ ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็ไปทาลิปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าหน้าของเราก็จะดูมีความแบบ finish มากยิ่งขึ้นเนาะแต่ทีนี้เรายังไม่จบ เรามาดูตัวสุดท้ายกันดีกว่านะคะ นั่นก็คือตัวที่ห้านะคะ Fixing Spray ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น dupe ของ ป้า Charlotte Tilbury นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้หน้าของเรานะคะ มีความ fix แล้วก็ทำให้แน่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความเล่นแสง แล้วก็ทำให้หน้าเราดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น finish look ในวันนี้นะคะ ก็จะมีความ glow เล่นแสง แล้วก็หน้าเป๊ะหน้าปังพร้อมกับการไปเล่นสงกรานต์สาดน้ำแล้วก็ไปพบปะผู้ชายแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวของ ห้า ไอเทมนะคะ ที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเป๊ะดูปังนะคะสำหรับแบรนด์ Cute Press เนาะก็สิ่งที่เราซื้อมานะคะ ก็เป็นเงินที่เราเสียไปเอง แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีโปรอยู่เนาะก็จะเป็นโปรจนถึง สามสิบ เมษายนนี้นะคะ สี่สิบ คะแนนนะคะ แลกได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วงเงิน หกพัน บาทค่ะ แล้วก็โปรหน้าร้านตอนนี้นะคะ ก็จะมีซื้อชิ้นที่ สอง ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยังไงก็ไปดูกันได้ที่เคาน์เตอร์ หรือว่าดูใน ไลน์ แอด Official ของ Cute Press ได้นะคะ แล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ได้เนาะเขาก็จะมี Flash Sale ต่างๆ มากมายนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเล่นน้ำก่อน บ๊ายบาย อ๋อเดี๋ยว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 ก่อนไปอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าอยากดูอะไรหรือว่าอยากเห็นอะไรในช่องของเราเนาะสามารถบอกได้เลยนะคะ อันนี้ไปจริงๆละบ๊ายบาย